หันหน้าให้มาม่าดูก่อน อ๋อ
เพราะวันนี้วันเกิดน้อง
วันนี้มันเกิดใครคะ
น้องโยมิ
โอ้โห มันเกิดน้องยูมิเหรอคะ แล้วเฮียพาน้องมาทำอะไรคะลูก
มาไหว้พระก่อน
มากราบพระเหรอครับ ไป
ม้ากลาง ยังไม่ขาฉีก ข้ามมาเลย
เฮียอุ้มน้องข้าม น้องข้ามไม่ได้ พอพอพอล็อกคอน้องหายใจไม่ออกลูก ไหนยายายอยู่ไหนไปจิเดินหายายายจิ ไหน ไหนยูเห็นยายายเปล่ายายายอยู่ตรงไหน ฮะ ไม่เห็นเลยเหรอ สวัสดีจ้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณยายก่อน เร็วๆเอาสวัสดีจ้าคุณยายก่อน เอา
ไอ้ตับอย่างนี้อย่างเดียวมันก็ร้อนเนาะมันต้องเสริมเนาะ
เอ๊ะ
หืม
มาพาไปซื้อขนม
ขนมอะไรคะ พิซซ่ากำลังมา
มามาพาไป
เบียร์ทำเหตุเหรอนะเบียร์
เดี๋ยวป๊าไปเอาที่รถให้นะ
นะเบียร์ทำเหตุ
แดงถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่
ตัวอะไรตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ย ยายหนึ่งกำลังสิซื้อผลไม้ให้แต่ว่ามานี่ก่อนก็เลยมานี่ก็เลยบ่กิน
ตัวอะไรตัวไอรีเหรอ ไอริ
ยังไม่
มันร้อน
มาลูกออกได้ยังอันเนี้ย
โอ้แว่นสวยไหนหันมาหน่อยให้พ่อดูหน่อย โอ้สวยจังเลยลูก แต่มาหย่อนว่าใจ ท่านชมว่าเขาสวยเขาจะไม่ถอด
เนี่ย
คนรักสวยรักงามเนาะ ถึงเงินสรีระบ่ให้กระซัง ใจมันรัก ป้าตากแดดด้านหลังลูกเป็นหลังใหม่วะเราเนี่ย
เข้ามาข้างในลูก
ว่าน่ะมัก บอลเอื้อยใส่นั่นข้างดังนี่แล้วน้องใส่ข้างโหนก
เฮียเขย่าเบาๆหน่อยลูกเขย่าเบาๆหน่อย
หนึ่งสองสามนี่นี่มาลูกมา หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you
นี้มาลูก
Happy birthday
เฮียมาซ้อนกันเฮียปิด มาเฮียมาร้องให้น้องเร็ว
Happy birthday
ไปนั่งตรงนู้น
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อาเจเจเป่าอาเจเจเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
เอ๊ะ เอลี่เป่าไหมเอลี่เป่าไหมคะให้ป๊าป๊าจุ๊บให้ไหมไม่เป่าโอเค
มา มาต่อเอาเฮียเป่า
ช่วยกันช่วยกันครับ เออ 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 เออมันร้อนอย่าไปเป่าใกล้เป่าอีก มันร้อนเอาอีกทีนึง อย่าไปใกล้เดี๋ยวมันจะลวกปาก เอาใหม่นะ เอาใหม่ไหม
ไม่ได้ตบมือไม่ได้ตบมือ ไม่ตบมือของขวัญนะตบมือหมู นี่ก็ได้ ตบมือของขวัญไม่ ตบมือของแตงโม ก็มันหมดแล้วลูก อืม
ได้อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วเฮียจะเปิดไว้ทำไมอะโดนอ่ะ
ฮะ ผมก็เด็กอยู่
ทิ้งกระดับไปเลย
แมนดับแล้วก็ไปกดให้มันขึ้นใหม่
เออเดี๋ยวแป๊บนึง ค่อยไปทิ้งทีเดียวไหม รอแป๊บนึง
เนี่ยขวางหูขวางตา มันเห็นขยะ
แม่เอ็มไอนะ
อะไรเนาะ
ออกไปเลย
อืม
Happy birthday วันเกิดเจ๊เจ๊
ฟันมันเกิดเจ๊เจ๊
ใจ
โอ้ยหนูดึงน้องให้จะขึ้นให้เจเจนั่นน่ะ
จะตะวาต้องเบีย
ผู้หน่อยหลายเนี่ย มันมันหลวมมัน
อย่าอยู่มียา
ขนาดใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ใจ
ได้อะไรนะ
ออกไป
โอ้ยเฮีย
มามิมา มาหมอมาได้ยังซื้อจากร้านไป
เอ้ยเอ้ยระวังระวัง
ไปพักกินแล้วไปพักกับไปลิ้มเล่นกับอ้ายเอื้อเขานั่งกิน
อืม จ้ะ ว้าว
อย่าอย่าอย่า
ว้าวว้าว
แล้วชุดสีเดียวกันเลยป่ะ
ว้าว
งาน
โอ้ย โอ้ยมาขายาวคือใหญ่แท้ ค่ะขอบคุณค่ะนายเอ็มก่อนนะเบียร์ก่อนขอบคุณค่ะนายเอ็มก่อนนะเบียร์ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า อะไรกันจ้ากัน มันจะบ่ย้อมไห้เอาไปรถด้วยนะ
มันหมดแล้วมีอันเดียว โอ้ยคือแขนยาวขายาวคือใหญ่แท้ตุ๊กตาเนี่ย
มันบ่มากดอกไอ้มีตู้ต่างสิ มันที่ตาเปียวมันก็ถิ่ม
ชอบไหมคะลูก ชอบไหมคะชอบ
ไม่ได้ตัวแต่ทำเงียบ